สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้าเช่นเคยนะคะ ก็มัลลิกาค่ะ พิธีกรคนเดิมนั่นเองนะคะ แต่เราก็เปลี่ยนหมอยิปซีนะคะ เพราะว่าเราจะหาหมอยิปซีที่มีประสบการณ์นะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ก็ชื่นชอบยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ติชมที่รายการเรานั่นเองนะคะ ก็คิดถึงแฟนรายการเช่นเคยค่ะ เปิดมาจากเมษายนเนี่ยสงกรานต์นะคะ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ เรามามอบให้กับแฟนรายการเช่นเคยนะคะค่ะยังไงก็ฝากปฏิทินของอาจารย์บุญสุภาด้วยนะคะ ปฏิทินรวยทะลุฟ้าของเรานะคะ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ ค่ะ มาที่ชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้พี่หมอตาของเราเนี่ยจับเรื่องราวของชาวราศีธนูกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ อืม ชาวราศีธนูของเรานะคะ ก็ไพ่ก็ค่อนข้าง <laughs> ดีค่ะ
ค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ เปิดมาที่ The High Priestess นะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับความลับ
ค่ะ อืม
ช่วงนี้คุณอาจจะไปข้องเกี่ยวกับสถานการณ์อะไรที่เป็นลับๆซ่อนเร้นปิดบังอยู่นะคะ
ซ่อนเร้น ค่ะ
แล้วมันเป็นยังไงล่ะ มันดีไหม
อ่า ดูเรื่องราวกัน
อ่า ค่ะ ไปดูเรื่องราวกัน บ่งบอกเลยนะคะ ช่วงนี้ตัวคุณเองเนี่ยมีความกังวลเนาะ มีการรอคอยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนกับเรากำลังรอคอยใครสักคนให้เขาเข้ามาหาเรา รอคอยและก็คาดหวังอะไร เราเป็นคนจริงๆ เราเป็นคนค่อนข้างมีความอดทนค่อนข้างสูงนะ ชาวราศีธนูเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ แต่มันไปข้องเกี่ยวกับในเรื่องของความผิดหวัง
อา
สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ไม่ว่าในเรื่อง
ไม่ได้เป็นดังหวัง
เอ่อในเรื่องของการเงิน เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งของการเงินเนาะ
อา
มันก็จะในเรื่องของการเงินที่คุณคาดหวังไว้ว่าคุณจะได้เท่านี้เท่านั้นอะฮะเอ่อไม่ได้เป็นดั่งหวังนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืออืม
อะฮะอาจจะผิดหวังเสียใจได้นะคะ มันก็ไม่ได้เป็นเป้าดังเป้าหมายที่ต้องการนะคะ
อย่างที่ เป้าหมาย ค่ะ
การติดต่อการเจรจาการพูดคุยนะคะ คุณต้องออกไปสู้ออกไปลุยออกไปคุยเองนะคะ
อืม
การที่คุณจะรอคอยเฉยๆเนี่ยไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณเป็นคนอดทนความอดทนของคุณค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ แต่การอดทนของคุณเนี่ยคุณควรจะออกไปลุยออกไปสู้กับมัน ออกไปคุยกับมัน ออกไปเจอปัญหา
ค่ะ คือต้องฝ่าฟันแหละ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ พอคุยมากๆเข้าติดต่อมากๆเข้าคราวนี้การเจ็บป่วยเข้ามาถามหา มันก็ต้องมีการพักผ่อนด้วย
อาค่ะ
อย่าทำอะไรหักโหมเกินไป ถ้าคุณทำอะไรหักโหมเกินไป มันก็จะเจ็บป่วย
ค่ะ
ได้นะคะ ในเรื่องของเอ่อตำแหน่งเนี้ยนอกจากในเรื่องของสุขภาพแล้วก็บ่งบอกถึงในเรื่องของคุณแม่
อือฮึ อื
ถ้าใครที่มีคุณแม่อยู่มีญาติผู้ใหญ่อยู่ก็ให้
ม ให้ดูแลสุขภาพ
ดูแลสุขภาพคุณแม่ด้วยนะคะคิดจะลงทุนหรือทำอะไรใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาได้นะคะ เดวิลเกิดขึ้นนะคะ
อา
ถูกหลอกถูกลวงเกิดขึ้นได้นะคะ ลูกน้องบริวารนะคะ
โอ้โฮ
ช่วงนี้ไว้ใจไม่ได้
ค่ะ ซึ่งมันแบบไพ่มันปะติดปะต่อกันมากเลยนะคะว่า
อ่า
คุณกำลังปิดบังซ่อนเร้นอะไรอยู่ เพราะว่าคุณกำลังมีความคิดวิตกกังวลอะไรอยู่
ใช
แต่ตรง่เนี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาดู ดูเรื่องราว แต่ไพ่การเงินของคุณเนี่ยแน่นอนคุณมีการคาดหวัง และคุณไม่ได้อย่างที่หวัง
ใช่ค่ะ
เมื่อไม่อย่างที่หวังคุณก็สู้ พอคุณสู้ปุ๊บคุณอาจจะพักผ่อนน้อยหรือมีความเครียด
ใช่
นั่นเองนะคะเพราะปัญหาทั้งหมดเนี่ยเกิดมาก็คือคุณที่ต้องบอกให้ระมัดระวังอะค่ะว่าคุณต้องระมัดระวังในการลงทุน
นะคะ ใช่
ติดต่อเจรจาหุ้นส่วนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
มาจาก
ลูกน้องบริวารด้วยนะคะ
เรื่องของงาน
ลูกน้องคิดไม่ซื่อได้นะคะ
ค่ะ
ลูกน้องคิดไม่ซื่อได้ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ
ให้ระมัดระวัง
งานนะคะ
ค่ะ
ส่วนใครที่มีลูกเล็กๆก็ช่วงนี้ดื้อมากหน่อย
อา
ดื้อมากๆหน่อยอะระวังติดเกม
ก็ดูแลบุตรหลานนะคะ
ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิด ต้องใช้คำนี้เลยอย่างใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ
การที่เขาจะไปลุ่มหลงอบายมุขมีโอกาสที่จะเข้า
ค่อนข้างสูง
เข้าไปติดได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะ พอมันเกิดขึ้นมากๆอ่ะ คุณก็อยากจะทิ้งแล้วไม่เอาแล้วปัญหาตรงนี้อยากพักผ่อน
ค่ะ
อยากไปเที่ยวอยากไปหาจริงๆเน้นอยากอยากให้เดินทางนะคะ
อืม ค่ะ อืม
อยากให้คุณอ่ะทิ้งอะไรไปบ้างแล้วก็เดินทางไปพักผ่อนนะคะ ช่วงพฤษภาเนี่ยมันยังเป็นช่วงของถ้าต้นเดือนเนี่ยก็คือยังไม่เปิดเทอม
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะไปพักความวุ่นวายตรงนี้นะคะ
อืม
ไปพักผ่อนต่างจังหวัดบ้างก็ได้นะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของคู่ครองความรักถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีอยู่นะคะ คุณมีปัญหาในเรื่องเงินมากกว่า
ค่ะ
แต่คนรักคนรักยังช่วยสนับสนุน
อืม แล้วก็ดี
ยังส่งเสริมคุณนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศ
ค่ะ
มีเกณฑ์โอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ
อืม
ผู้ใหญ่ยังให้ความสำคัญกับคุณนะ เขามองเห็นคุณว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ
อา
นะคะ เพราะฉะนั้นเขาคอยที่จะสนับสนุนคุณช่วยเหลือคุณนะคะ
แล้วก็ช่วยเหลือ ค่ะ
การงานของคุณเนี่ยเอ่อเป็นอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะ
อ่ะฮะไม่ได้หวือหวา
อืม
ก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบช้าๆเรื่อยๆนะคะ
อืม
โชคลาภนะคะ คุณอาจจะได้หลักทรัพย์ที่ดินเข้ามาแบบ
เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
อ่าแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถือว่าเป็นโชคที่ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เพราะว่า The World ก็คือใหญ่มาก และค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นการจะคิดจะเสี่ยงโชคก็มีโอกาสจะเสี่ยงโชคได้นะคะ
ค่ะ
สิ่งที่คาดหวังหรือเงินที่คุณคือเหมือนกับว่าไพ่ไพ่ของราศีธนูเนี่ย
ค่ะ
เน้นในเรื่องของการเงินมีปัญหา
อา
อ่าฮะเน้นเลยเน้นหนักในเรื่องของการเงินมีปัญหา
ค่ะ ก็ พี่หมอตะก็แนะนำอย่างนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยหาทางออกนะคะ
ค่ะ
โดยการที่เก็บออมไว้ก่อน
ใช่
นะคะ หรือจะเจรจาจะลงทุนอะไรเนี่ยเราต้องคิดให้ดีแล้ว เพราะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็การใช้จ่ายนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณคาดหวังแล้วคุณก็ต้องผิดหวังอะหรือถ้ามองอีกมุมหนึ่งคุณต้องระมัดระวังเรื่องการติดต่อลูกน้องหรือคู่หุ้นส่วนนะคะ
ใช่
เกี่ยวกับระบบการเงิน เพราะฉะนั้นคุณจะเซ็นสัญญาอะไร คุณจะลงทุนอะไรคุณต้องดูให้ดีนะคะ แต่ความรักของคุณเนี่ยก็แสดงความดีใจเพราะว่ามันสดใส คนรักของคุณช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
และยิ่งมีเรื่องผู้ใหญ่ที่ดีด้วยนะคะ ผู้ใหญ่เขาเห็นคุณเขาเปิดโอกาสให้คุณนะคะ แล้วก็สนับสนุนคุณ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่คุณทำอะไรเนี่ยเขาเรียกว่า slow อะ
อือฮึ
slow life หมายถึงว่าคุณทำอะไรก็มันก็จะเกิดขึ้นอย่างช้าๆอยู่แล้วในสิ่งที่คุณทำนะคะ
ใช่ นะคะ
มันก็จะเอากำลังใจเป็นกำลังใจช่วยละกัน เพราะว่าไพ่ออกมาก็ก็ถือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดี
ค่ะ
นั่นเองค่ะ
นะคะ